สวัสดีครับทุกคน ผมเจษเอง วันนี้ที่เกม Brotato นะฮะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ตัวที่เอามาเล่นวันนี้เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะเข้าไปแนะนำเกมกันหน่อย ส่วนอาวุธที่เล่นก็จะเอาเป็น กันแล้วกันเข้าใจง่ายๆกัน โดยที่เอาจะเอาแค่ dungeon หนึ่งเพราะผมเพิ่งเคยเล่นจบไปแค่รอบเดียว โอเค ซึ่งเกมจะปกกาไอ้ Brotato เนี่ยเป็นเกมแนวแบบสู้มอนเป็น wave ฮะ โดยมอนมันจะ drop เป็น material มา หรือเรียกสั้นๆว่าเงินฮะ ซึ่งตอนจบ wave เนี่ยมันจะสามารถให้เราไปอัพของได้ เดี๋ยวรอจบ wave นะฮะ นี่มันจะมีเวลานับตอนจบ wave มันก็จะเขียวมอนทั้งสนาม อันนี้เป็นเหมือนอัพแบบค่าศักยภาพของร่างกายมันคือตรง level up มองมุมซ้ายบนข้างบนข้างล่างเลือดเรามันจะมีแบบหลอดเลเวลอยู่ มันก็จะมีเป็น engineering engineering มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกสิ่งก่อสร้างครับเป็นสายเฉพาะมัน อันนี้ก็เป็น melee damage อันนี้เป็นแบบระยะ range อยู่นี่ฮะ มันก็จะเพิ่ม เขาเรียกว่าอะไรเพิ่มระยะการยิงของอาวุธเรา อือฮึ เราจะอัพเป็น armor เนาะเพราะ armor มันจะ ทำให้เราได้รับ damage ลดลงอีกหนึ่งนี่มันก็จะมาเป็นปืนแบบนี้ ซึ่งมันจะมีแบ่งแยกไปก็คือเป็นโซนของ item ก็คือตรงนี้กับโซนของ weapon ซึ่งตอนนี้เราสามารถถือ weapon ได้ 6 อัน โดยเราสามารถคลิกดูนี้ได้ไม่ต้องคลิกเอาเมาส์เลื่อนไปดู มันก็จะมีบอกว่า gun ฮะเป็นแบบหมวดของอาวุธมัน ถ้าเถิดเราถือมัน 2 ชิ้นอ่ะ มันจะเพิ่มแบบ range ให้เรา นี่ ผมถือ 2 อันเลย ส่วนอันนี้ก็คือให้ max HP 3 แล้วก็ให้ regen กับให้ recovery มาลบไอ recovery ลง ส่วนนี้ให้ max HP 3 แล้วก็ลบ1 damage ผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราสามารถแบบ combine อาวุธที่มันเป็นขั้นเหมือนกันเมื่อกี้เป็นสีขาวเนาะเรามารวมกันมันจะกลายเป็นสีฟ้าแบบนี้ ก็จะเป็นการอัปเกรดขั้นอาวุธเรา โอเค โอเค เดี๋ยวเกมนี้มันจะมีประมาณ20 wave นะฮะ ตอน wave ท้ายก็จะเป็นบอสให้เราสู้ฮะ โอเค basic ของเกมนี้ก็มีคร่าวๆประมาณนี้ เราก็ไปลุยกันเลย ตอนนี้เพิ่งถึง wave ที่ 2 นะ เราต้องพยายามเคลียร์ไอ้พวกนี้ครับ เพื่อที่จะเอาตังไป อัพของ ปึ๊บปึ๊บ ถ้าเกิดเราไม่เคลียร์ตั้งแต่แรกหลังๆ เราจะสู้พวกไอ้ซอมบี้ไม่ไหว ไม่ใช่ซอมบี้สิ ไอ้พวก monster ไม่ไหว อันนี้มี dodge ฮะ โอกาสการหลบ นี่มีโอกาสการหลบ แล้วก็เป็นการฟาร์มเนาะ อันนี้เป็นการทำฟาร์ม ผมเอาอันนี้ดีกว่า เลยได้เก็บตังค์เพิ่มได้มากขึ้นฮะ อันนี้ก็เป็น gun อีกกระบอกหนึ่ง อันนี้ให้ speed แต่ลบ luck ฮะไอตัวของ lucky ก็คือทำให้เราแบบมีโอกาสที่จะได้ของดีขึ้นนะ ตอนแบบมาจากตรงเนี้ย อันนี้เป็นลูกซองนะซื้อลูกซองมาด้วย ถ้าเกิดเราถือ มาคนละชนิดกันเหรอ อ๋อชนิดเดียวกันนะ แต่เรามีแค่หนึ่งเนาะ อ่ะ ถือเป็นแบบนี้กัน เดี๋ยวผมจะ save ตังค์ไปก่อนนะ เพื่อแบบจะของยิ่งของ wave หลังๆมันก็จะยิ่งมีของดีๆมาเพิ่มขึ้นเยอะนะ นี่แล้วก็มีต้นไม้พวกนี้ต้องเคลียร์ต้นไม้นี้มันจะสุ่มเกิดนะ ช่วงนี้เราก็เคลียร์มอนไปก่อนฮะ นี่ไงมันเริ่มมีมอนพิเศษขึ้นมาแล้ว เป็นมอนแบบตัวซิ่ง ปึ๊บปึ๊บยิง ตัวนี้เป็นตัวที่สมดุลที่สุดแล้วเนี่ยสำหรับตัวละครตัวนี้น่าเป็นตัวแบบสำหรับเริ่มเล่นเป็นตัวที่สมดุลที่สุดเลย เอาเลนดาวเอาเลนมา damage ฮะมองเมื่อกี้เราเพิ่มขึ้น2นะ อีกอันนึงผมเอาเป็นดอสแล้วกันเพราะมันเป็นสีฟ้านะเลเวลไม่เอาดีกว่า ที่เราอยากได้น่าจะเป็นพวกแบบ Ranger Damage ได้ Ranger Damage มา อันนี้เป็นกัน อันนี้ได้ Max HP เพิ่มไม่เอาฮะ เอาอันนี้ shotgun ไปอีกกระบอกหนึ่ง ตอนนี้ได้ไป3มาบวก 20 range wave ช่วงแรกยังไม่มีอะไรมากฮะ แค่เราลงไปฟาร์มตังค์เรื่อยๆเลย เราต้องสร้างบิวในฝันเพื่อไปต่อกรบอสตอน wave สุดท้ายนะ เราจะมาวัดกันเลยว่าตอน wave สุดท้ายเราจะวัดบอสได้ไหวหรือเปล่า ว่าบิวที่เราสร้างมานั้นมันโหดพอที่จะแบบจัดการบอสตอน wave สุดท้ายได้ไหม ตั้งแต่เล่นเกมนี้มาก็เพิ่งเคยจัดการได้แค่รอบเดียวฮะ เราต้องศึกษาไปเรื่อยๆกันฮะ ตอนนี้เราเคลียร์ไปก่อน แล้วก็มันจะมีพวก monster มันจะมีจุดบอกเลยนะ ว่ามันจะเกิดมาตรงเนี้ย Attack Speed แล้วก็มี Element Damage อันนี้จะเป็นพวกแบบอาวุธธาตุนะ พวกธาตุไฟอย่างเงี้ย ธาตุลมไม่มีมั้ง ไม่มีแค่ธาตุไฟนะที่เคยเห็น อันนี้จะเป็น Damage Damage มันจะบวกทุกอย่างเลยไหม ใช่ใช่ใช่ผมเอาเกราะเพิ่มดีกว่า อันนี้เสีย Max HP ลง อันนี้จะมีแบบกับระเบิด spawn ขึ้นมาเนาะ ผมเอากับระเบิดไปด้วยดีกว่า ลูกซองเนี่ยเรารวมกันได้ฮะ ถืออันนึง ถือสองอัน อันนี้ได้ Ranger Damage นะ แต่ลบระยะ อันนี้ยิงลงก็ดีนะ อันนี้ลบ Armor ลง เอาฮะ เอา อันนี้ก็เอาด้วย เยี่ยมยอด ยอดเยี่ยมนี่ไง เป็นกับระเบิดฮะ ถ้าเกิดมันเป็นอาวุธของเรา มันจะเป็นสีฟ้านะ แล้วทุกครั้งที่เราแบบเอา item มาติดตัวตัวละครเราก็จะเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาด้วย ดูตอนอันนี้ผมมีแว่นตากับจมูกอะไรสักอย่างติดมา เมื่อกี้ผมได้อะไรมานะ เลือด level up เลย อะไรสักอย่างอะ ตอนนี้ถึง wave ที่5เราเคลียร์เอาตังค์ไปก่อนนะ ต้นไม้นี่เราต้องเคลียร์ด้วยนะ อันนี้พวกเงินเราไม่จำเป็นต้องเดินไปเก็บก็ได้ เดี๋ยวตอนข้างหลังมันจะดูดมาให้เรารวมกันอยู่ดี ไอ้ตรงพื้นนี่มันเป็นผลไม้นะ ที่เอาไว้กินเพื่อฟื้นฟูพลังชีวิต ต้นไม้ต้องเคลียร์ รีบเคลียร์เร็วจะหมด wave แล้ว โอเค อู้15 luck เลยเหรอ15 luck ไปด้วยกันแหละ อันนี้ลบ speed นะเอาอันนี้เอา อู้การเลเวล3ไปเหรอ อ่ะหยิบไปด้วย damage เพิ่มแต่ลบ max HP ฮะไม่เอาฮะเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวเราตาย อันนี้ปืนเราเป็นปืนเลเซอร์เนาะ ตอนนี้เราน่าจะบวก range ไป4 อันแล้วเนาะจะไม่รู้จะไม่ได้แล้วบวกเท่าไหร่ แต่เรา level up แล้วฮะ มี bomb ขึ้น เราเคลียร์ monster ไปเรื่อยๆแล้วก็มี monster ยิงระยะไกลด้วยพวกนี้น่ารำคาญมากอะ เหยียบระเบิดไปซะ ข้างล่างมีต้นไม้เดี๋ยวเราไปเคลียร์มันก่อน ผมไม่แน่ใจเรื่องอัตราการเกิดของต้นไม้นะว่ามันมีปัจจัยการเกิดหรือว่ามันแค่สุ่มเกิด ที่จะแต่จะตายฮะต้องเดินออกกันหน่อย เวลจะ up อะไรนิดเดียวเอง แล้วเจอ item มาเป็น ช้างน้อยก็ดีนะเก็บไว้ฮะ เราขายได้ถ้าเกิดเราไม่เอาเราเอาขายเป็นเงินได้ อันนี้ให้ damage เพิ่มฮะแล้วก็ให้ HP เพิ่มแต่จะบวกอันนี้มาด้วย enemy ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ เอาฮะ Attack Speed เอาเกาะเพิ่มโอเค อันนี้ลบดูดเลือดเอาฮะ โอ้โหแต่ลบ range เลยฮะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันวัดดวงเกินไปไม่เอาแล้วกันฮะมันวัดดวงเกินไป อันนี้ heal regen เหรออันนี้มัน heal เรื่อยๆเนาะไม่เอาแล้วกันเราไม่ใช้ฮะ อันนี้ผมรวมเลยฮะ เอามันเป็นสีม่วงก่อนกันเราอย่าเพิ่งอัพดีกว่าให้มันได้ range 4บวก30 range กัน โอเคไปอย่างนี้กันนะ เราค่อนข้าง play safe นะ ถ้าเกิดเราไม่ play safe เราอาจจะแบบตายกันเร็วมากๆเลย <laughs> เมื่อกี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากแต่ถ้าหยิบมาอาจจะตายได้เลย เพราะแบบระยะเราจะโดนลดไปเยอะเลย แต่ก็อาจจะดีนะโอ้เมื่อกี้ผมน่าจะหยิบมาเสียดายแต่ไม่เป็นไร ไอ้พวกสีม่วงมันอาจจะเป็นแบบ unique item นะแบบมันอาจจะเป็น item ที่ไม่โผล่มาอีกแล้วเลยก็ได้ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอ้ยตอนนี้ level up แล้ว แล้วสามารถกด ESC เพื่อเช็คของเลยนะตอนนี้เรามี range 60ถ้าเกิดหยิบไอ้ตัวนั้นมาแล้วน่าจะแบบไปจ่อหน้ามอนซึ่งตอนนี้เราก็จ่อมันอยู่นะเนี่ย จริงๆน่าจะหยิบมาด้วยนะ โอเคเราจบ wave นี้เลย ammo เพิ่มอยู่แล้วฮะ อันนี้เผาศัตรูรอบๆฮะแต่มันจะลบอันนี้เรานี่เรา อย่าพึ่งเราอย่าพึ่งรวมดีกว่า เราถือไปอย่างนี้ก่อนแล้วกัน อุ้ยสบายสบายเลย ปกติที่ผมเล่นไอตัวนั้นมันจะพุ่งชนผมได้นะเนี่ย แต่ตอนนี้ damage เราน่าจะแบบ พอสมควรเลย มันยังไม่ได้พุ่งมันก็แบบเสียชีวิตแล้วอะ ถือว่าค่อนข้างดูดีเลยสำหรับอาตาเนี่ย แต่นี่ถือว่าค่อนข้างแจ๋วเลยฮะ เราสามารถเคลียร์ตัวใหญ่ๆเนี่ยได้อย่างสบายๆเลย ถือว่ายอดเยี่ยม น่ายินดี เฮ้ย นี่ไงมีตัวแดงมาด้วย เหมือนมันจะไม่ตายนะไอตัวเมื่อกี้มันน่าจะแบบ warp หนีไปก่อน ไอตัวนั้นนะมันไปไหนแล้ว หรือว่ามันตายแล้ววะ แต่ก็ไม่เห็นมัน drop อะไรเลยนะ เคลียร์นะเคลียร์ก่อน เคลียร์เร็วเคลียร์เร็ว จะหมด wave แล้ว ต้นไม้ ต้นไม้ เรียบร้อย บวก range มันจะยิงไกลๆกันหน่อย อันนี้บวก engineering แต่ลบสี damage แล้วก็ เอ้ยดีนะไอ้กระปุกหมูเนี่ย เรารวมอันนี้ได้ เรา combine เนี่ย โอเคเป็นสีแดงแล้ว เป็นแบบสุดยอดปืน เราซื้ออันนี้มาแล้วก็ติดอันนี้มา สุดยอดนะ ตังหาย เรามีปืนสีแดงแล้วน่าจะสบายแล้วนะเนี่ย ปืนสีแดงนี้น่าจะเป็นขั้นสุดของแบบสุดยอดอาวุธแล้ว เป็นแบบสุดยอดห่วงโซ่อาหารของอาวุธชนิดนั้นแล้วฮะ ตอนนี้เรามี range เท่าไหร่ละ range น่าจะเยอะมากๆเลย range 125คือยิงได้ทั้ง map แล้วตอนนี้มั้งเนี่ย น่าจะยิงได้ทั้ง map แล้ว แล้วไปหาแบบ attack speed ได้แล้วเราจะยิงแบบกาทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัว โอ้ยโอ้ยหลบหน่อย ไอ้พวกนี้ต้องหลบนะครับ เพราะมันมีการ dash พุ่งมาชนเรา ว่าเราไม่มี dodge เลย dodge เราเท่าไหร่เองเนี่ย dodge เราศูนย์ก็คือโดนแน่ๆแบบ 100% ถ้ามันพุ่งโดนนะ โอ้ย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 จะตายจะตาย โอเคโอเค เดี๋ยวหามุมอยู่ฮะ เราต้องหามุมอยู่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่มุม อยู่มุมมันไม่ดีเลย ไม่ค่อยได้ตังค์เลย อันนี้ไม่เอา เราได้ดูดเลือดมา ไม่เอา โอ้ range damage กับ attack speed แต่ลบ damage เอา อันนี้เอา damage เพิ่มฮะ attack speed อันนี้บวก8 damage แล้วก็ทำให้มีศัตรูแบบพิเศษเพิ่มขึ้นมาไม่เอา อันนี้ลบราคาเพิ่มขึ้น ลบราคาของในร้านเนาะ ต้นไม้ตายในฮิตเดียว อันนี้เอา เสื้อสุดจ้าบอันเนี้ย อันนี้ดี อันนี้ดี หนังสติ๊ก หนังสติ๊กเราไม่ได้ใช้กับกันเนาะ เพิ่ม range เพิ่มอันนี้มันเพิ่มแบบมันไม่เสียอะไรอ่ะ มันก็ดีนะ Attack Speed เพิ่มแต่ลบ speed อันนี้เอา บางอันก็ไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ฮะ เปลืองตังค์ <laughs> จริงๆนะก็ไม่ต้องซื้อนะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้มันค่อนข้างเปลืองตังค์ฮะ อันนี้เป็นความสามารถของอันนี้เราเหรอหมู ตอนนี้เราโหดอยู่แล้วฮะเราสามารถแบบ AFK ได้ไหมเนี่ย ยืนยิงแบบชิวๆตอนนี้ wave 10ละ ตอนนี้ยิงชิวอะ อุ้ย ตอนนี้เราใส่เสื้อ คนตัดอ้อยอยู่ เราน่าจะแบบสามารถแบบฟันต้นไม้แค่ครั้งเดียวแล้วก็ร่วงเลย เป็นบัฟที่โหดมากแล้วเนี่ย แต่ต้นไม้มันไม่โผล่เลยสิหรือว่ามันโดนฟันทิ้งไปแล้วเนี่ย โอ้ยังแต่ยังไม่ค่อยยังตึงมืออยู่ ยังพอตึงมืออยู่ฮะโอเคโอ้ได้ต้อง4ต้อง500เนี่ย เลน damage อัพได้แล้ว อันนี้เอาฮะ luck บวกเพิ่มแต่ลบ heal regen นะ heal regen มันผมรวมอันนี้ได้แล้วก็ซื้ออันนี้มาแทนรีวอลเวอร์ จะเป็นกัน6ได้ทุกอย่างแต่ลบคีเนาะคีตอนนี้เรามีกี่เปอร์เซ็นต์นะคีไม่มีเอาอันนี้ออกเลยแหละ โอเคสุดยอดจ้าไปเลย ตอนนี้เรามีปืนแดง2อันเลยเนาะ น่าจะชิวๆแล้วเริ่มจาก damage ที่เราทำได้เนี่ย ปกติไอตัวรูปหน้าที่มันเป็นโครงกระดูกเนี่ยมันจะถึกมากเลยเนี่ย แต่ตอนนี้มันกรอบ กรอบเลย โอ้โดนอยู่โดนอยู่ ยังมีการโดน damage อยู่แต่เราไม่เจอเลือดเลยสิ เราต้องการต้นไม้โดยด่วนฮะเพราะเราต้องการที่จะหิว เลือดตอนนี้เราเหลือแค่23เองเนี่ยมันไงต้นไม้ ผมอยากได้อันนี้จังอะมันจะเป็นแบบ item ที่มันทำให้แบบต้นมันจะ spawn ฟาร์มออกมาเราจะทำฟาร์มต้น ฟาร์มเลือดอะผลิตแบบผลไม้กินเองอะ เป็น item ที่ดีมากเลยแต่ยังไม่เจอเลยฮะ ตอนนี้อยากได้นี่เพิ่ม ammo ได้ Attack Speed แต่ลบ damage เหรอ น่าสนใจ เมื่อกี้เราลบ damage เท่าไหร่นะ ในตัวนั้นนะลบ damage 2อันนี้เพิ่ม10ไม่อันนี้หักล้างกันได้ดี ฮึบ อีกสักครั้ง โอ้ heavy gun นะ แต่ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์อะล็อกเราล็อกไว้ได้ฮะน่าสนใจอยู่สำหรับ ไอ้ปืนหนัก ปึ๊บปึ๊บตอนนี้ถึง wave ที่12อยู่นะ อยากได้ตังค์ไปถอย heavy gun เอาตังค์มา ตอนนี้เราเพิ่ง level up ไปนะเมื่อกี้อ่ะ ผมอยากจะได้อันนี้เพิ่มอ่ะMax HP อ่ะ กับตัวของ Ammo อ่ะทำให้เราถึกๆหน่อย ตัดต้นไม้เดี๋ยวเราเก็บไว้กินเดี๋ยวเก็บไว้กินฮะ เราอย่าเดินไปเก็บฮะเดี๋ยวมันหายไปก่อนเดี๋ยวเราเก็บไว้กินตอนเราเลือดลด นี่ ผมเชื่อว่าด่านนี้ผมก็น่าค่อนข้างที่จะอัพโชคมาเยอะอยู่นะน่าจะแบบเจอของดีๆอยู่ ซัดมันไปก่อนเลยตอนเนี้ย เฮ้ยมีตัวคาบกระดูกด้วย เฮ้ยด่านนี้สบายๆอยู่ อันนี้ไม่เอา ลบเกาะหนึ่งเลยเหรอ ไม่เอาได้อันนี้เอาให้มันสวยๆAttack Speed กับ Range Damage เอา Attack Speed มันมีตันไหมเนี่ยมันตันเท่าไหร่อะ ไม่ตันเราไม่รู้ ถอดอะไรออกดีอะ shotgun ไหม ไม่เอา shotgun ไม่เอา เอารีวอลเวอร์ดีกว่า ผมรีไซเคิลรีวอลเวอร์ทิ้งดีกว่า อ่ะ ถอยอันใหม่ออกมา อันนี้มา stack กันนะ เขาบอกว่ามันจะบวก3 damage ทุกๆตอนจบ wave ก็ดีนะอีก อันนี้ wave ที่13 12แล้วซื้อมาติดไว้ก็ดีฮะ ติดไว้ก็ดี อย่างน้อยยังเหลือเวลาให้มันเก็บ stack นะถ้าเกิดเป็นมาตอนแรกมันจะโอเคกว่านี้เพราะเราจะได้บวกแบบเต็มที่เลย ตอนนี้เราโจมตีได้เร็วมากเลยเราโจมตีเกิน100หรือยังเนี่ย ดูสิ Attack Speed อยู่ที่126ก็น่าจะซอยได้ทุกตัวที่อยู่รอบตัวเนี่ยเราน่าจะ AFK ได้เลยเนี่ย นี่นะครับคอมโบในฝัน สิ่งที่จำเป็นต้องหลบก็คือไอ้ก้อนเม็ดแดงๆที่ปล่อยมาแล้วต้องมีการแบบโยกหลบกันนิดหน่อย แต่ภาพรวมคือตอนนี้ก็คือสบายอะ โอ้มันยังมีตัวพุ่งผ่านไอ้นี่มาได้อยู่ โอเคเราต้องเริ่มเดินกันแล้ว เพราะมันมีตัวมันพุ่งผ่านชาร์จเรามาได้ โอ้บางตัวก็พุ่งก็พุ่งถึงบางตัวก็พุ่งไม่ถึงเนาะ ฮึบ ฮึบ โอเคใกล้จบด่านนี้ฮะลองเคลียร์มันให้ได้เร็วสุดต่างมาอันดีมาก อันนี้ไม่เอา มันเป็นสายของอันเนี้ย Engineering เนี่ยไม่เอา รีโลฮะ อ่ะ Max HP ได้อันนี้เอานะเนี่ยอันนี้น่าสนใจ <laughs> heal regen เราแบบ มุดหายไปเลยโอ้อันนี้เสียเรื่อยๆเลย อันนี้เอา อันนี้เหรอ Attack Speed เราเยอะแล้วนะ อันนี้ Attack Speed Attack Speed ลดไปเพราะอะไรกันนะเมื่อกี้ไม่ทราบ เอานี้ไปด้วยกันมันลดไม่เยอะมากอะ แต่ได้ damage เพิ่มมา10โอ้ตัวนั้นหายไปแล้ว นี่ไงตอนนี้ damage เรา100 กว่าเลยนะเนี่ย ต้องติด cri ด้วยไหม ไม่ต้องติด cri นะ แต่น่าเป็น damage ของ shotgun นะ ผมอยากจะถืออาวุธหนักสัก6 อันเลย แล้วก็กายิงทั้ง map นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ยิงให้หมดเลย เราจะไอ้ใกล้เวล17แล้วฮะเราต้องเก็บตังค์ไปหาของรีนะ โอ้ย โดน damage อยู่ขึ้นมา ตังเรามีเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้หมดตลอดเลย ใกล้จบ wave ที่14แล้ว เร็ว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 เคลียร์เคลียร์เคลียร์โอเค โอ้ heal regen ได้นะเป็นสีแดงด้วย luck เหรอ ตอนนี้เราก็โชคดีแล้วนะ โชคดีสักหน่อยแล้วกัน อันนี้ดีนะ อันนี้ก็ดีเราไม่ได้ใช้อันนี้อยู่แล้ว อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดีฮะ <laughs> หมดตัวอย่างเร็วเลย <laughs> ทุกอย่างมันดีไปหมดนะ ตังเราเก็บไม่ทันแล้วเนี่ย หลายอย่างเวลามันเอามาแบบมันอาจจะดูลบเยอะเนี่ยแต่เอามาหักลบกัน combo หลายๆอันแล้วมันดูแบบลบน้อย มันถือว่าเราได้ประโยชน์ไปแต่จริงๆอาจจะมีอันที่คุ้มกว่านี้แหละ แต่แค่นี้ก็ happy นะฮะ ตอนนี้เราเดินเอ้ยมันมีปลาหมึกยักษ์มาด้วยนะ ตอนนี้เราเดินไถ่มอนได้แล้ว โอ้เกมนี้ทำเอาให้นึกถึงไอ้เกมของ Vampire Survivor เลย แต่แค่เราไม่มีเวทมนต์เราแค่มีกระสุน เอ้ยเมื่อกี้เราเวล18แล้วเนาะ เคอีก10วิให้จะจบ wave ที่15แล้ว เราใกล้จะเดินทางถึง wave บอสแล้วเนี่ย นี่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  อุ้ยมันยิงคลื่นดาบไปด้วยเหรอ Attack Speed Revolver สีม่วง อันนี้ดีนะแบบยิ่ง เราลบ20ก็คือต้องผ่านไป20วิเนาะ หลังๆเราจะแบบก๊อตมากเลย ไออันเนี้ย แรกๆเรายิงไม่แรงนะแต่หลังๆเราจะแรงเพิ่มขึ้นอะแต่มันก็ห่วยอยู่ดีอะ ห่วย ก็คือมันจะเป็นแรงตรงช่วงประมาณแบบนาที25 30ขึ้นไป มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ลบ damage เหรอ ตอนนี้ range เราเท่าไหร่ range เราอันนี้ได้นะลบ12เนี่ยจะเพิ่ม damage ให้ อันนี้ไม่เอา อันนี้เพิ่ม damage ให้ระหว่างเรายืนอยู่นิ่งๆฮะ เราก็ยืนนิ่งๆบ่อยนะแต่ไม่เอา ปืนก็ดีนะแต่อัพเต็มหมดแล้วอยากจะได้ shotgun มากกว่า จริงๆเอาออกก็ได้นะเอาเดี๋ยวเรา รีไซเคิลทิ้งไปเลยแล้วหยิบอันนี้มาแทน อุ้ยอยากได้อันนี้จัง แต่ไม่มีตังค์ฮะล็อก โอเค ปกติเราก็ยืนนิ่งๆอยู่แล้วนะ แต่ คิดไปเว็บหลังอาจจะไม่ยืนนิ่งๆอาจจะต้องวิ่ง ตอนนี้ซอมบี้มันเริ่มเกิดกันเป็นกระจุก ปัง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 ต้นไม้อะ เริ่มมีแบบตัวแดงๆโผล่มาแล้วยังไม่รู้นะตัวแดงๆทำอะไรได้ แต่ตอนนี้สุดยอดไปเลยฮะซอยทุกตัวที่เข้ามา นี่เวลจะ19เลยแค่นิดเดียว โอ้ย มันยังไม่ได้พุ่งมันก็นิ่งไว้ซะก่อนซะแล้ว นี่นะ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 โอเคเวล19แล้ว ปึ๊บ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 ตอนนี้เราต้องเดินล่าไม่ใช่มันล่าเราแต่เราล่ามัน เอาตังมา จะไปซื้อของ โอเค Range damage อันนี้เอาอันนี้ spawn อันนี้มาเป็นแบบไอของ Engineering อ่ะเป็นป้อมช่วยยิงเนาะแต่ไม่เอาฮะ นี่ไงการเราเป็นสีแดงแล้ว ยอดเยี่ยม เปลืองตังค์เก็บตังค์ดีกว่า ตอนนี้เราต้องเก็บตังค์ไปหาสิ่งที่ดีกว่าเดิมอะผมอยากให้อาวุธผมเป็นอาวุธแดงทั้งหมดเลยนะ อยากเจอปืน Gatling เพิ่มอย่างไอ้ปืน minigun เนี่ยอยากเจอเพิ่มอีกสักกระบอก เพราะเราไม่ได้ใช้ perk มาเลยครับไอ้ perk ของไอ้อาวุธหนัก ถ้าเราใส่อาวุธหนักเพิ่มอีกมันจะบวกอะไรนะอันนี้ไม่แน่ใจ เอ้ยมอน wave นี้น้อยแฮะ แต่อาจจะได้ตังค์เยอะก็ได้เป็นมอนแบบ มอนพิเศษ นี่นะเดินล่ามันเลย คอมในฝันที่เราบิวมาค่อนข้างที่จะโหดอยู่ อย่าใช้คำว่าบิวให้ใช้คำว่าสุ่ม แล้วสุ่มมากับสิ่งที่ได้อะ เกมมันเลือกให้เราอะ โอ้มันปล่อยขึ้นดาบได้ด้วย แล้วจะพอ500ไหมเนี่ย เวลเลื่อนไหมเนี่ยไม่เลื่อนนะไม่มันไม่พอนิดเดียว Attack Speed แต่ลบ Damage อันนี้มีโอกาส 5% ที่เราจะได้รับอันนี้เพิ่มขึ้นอันนี้เอาแต่มันลบ damage เราโอเคไม่เป็นไรคุ้ม ตอนนี้ damage เราน่าเหลือๆเลย เราจะได้รับแบบคูณ2อ่ะเงินคูณ2โอ้ level up ปืนแล้ว เหมือนเลเวลตันที่20ไหมไม่ตันเอาไปได้ต่อ ยิง ตอนนี้ wave ที่18แล้วใกล้ถึง wave ที่20เป็น wave บอสเนาะ โอ้กล่องนี้น่าจะได้เงินแบบเยอะมหาศาลนะกล่องไอ้นั้นอ่ะ ตรงนี้เป็นทุ่นระเบิด ซื้อมาในอัพแค่ขั้นเดียวเองเพราะแบบค่อนข้างที่จะเปลืองตังค์ทำอย่างอื่นดีกว่าก็เลยไม่ได้อัพมันต่อเลย เจอมาไม่ค่อยได้ใช้แล้ว ตอนนี้อยากได้เลือดเอาเลือดมาหน่อยโอเค ยิงไปก่อนนะช่วงนี้ โอเคจบ wave ละ อันนี้เอาถ้าเกิดฟรีอะ Attack Speed อันนี้เหมือนจะดีนะถ้าเกิดเราเล่นสายไอเนี้ย สายหลบอะ มันคืออาวุธที่ดีอาวุธหนึ่งเลยอะ โอ้ยนี่ไงอาวุธใหญ่แต่300เลยอะไม่มีตังค์ <laughs> ล็อกไว้โอเคเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อไอ้ heavy กัน minigun ยิง โอ้มันมีตัวปล่อยคลื่นดาบด้วย ตอนนี้ wave ที่19เนาะเวลเราจะเป็นที่21แล้วโอเคมีตัวแดงมาด้วยโอ้รวมไปเลย ปึ๊บ ยังไม่แน่ชัดนะว่าตัวแดงมันเป็นตัวแบบพิเศษหรือเปล่าเป็นแบบ unique monster แบบพิเศษ special มันโอเค21แล้ว เวลมันตันไหมเนี่ย ผมมันไม่ตันนะ ตอนนี้21ยังไปได้ต่อฮะ แต่ไม่น่าขึ้น22นะเพราะแบบ wave น่าจะจบก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้เราเริ่มเคลียร์มอนไม่ทันละ Wave ต่อไปเราต้องทุ่มทุกอย่างเราต้องเอาตังค์ไปใช้จ่ายให้หมดละ เพราะเราจะไม่ได้ใช้ไงเพราะมันจะจบแล้ว โอเคเรียบร้อยอู้ด่านนี้ได้ตังค์800เลย อันนี้ขายนะครับไม่ได้ใช้อะ เกาะเพิ่มก็ดี เราหยิบ minigun ไปเลยเอาอะไรออกอะ เอาตัวของ shotgun ไม่เอา ไม่ใช่ shotgun ต้องเอาตัวนี้ออก แล้วไปหยิบไอ้นี่มาแทนปุ๊บ อันนี้คือจะทำให้ Max HP เราตันที่53อันนี้ก็ดีนะเรามีโอกาสสูงอยู่แล้วแต่ Max HP เราอัพไปก็เท่านั้นนะมันไม่เพิ่มขึ้นอยู่แล้ว เราไปต่อที่ wave 20เลย นี่เป็น wave บอสแล้วฮะเนี่ยนะมันจะมีบอสเดินมาต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอย่างนั้นนะ แต่น่าจะโดนเราทำร้ายแบบหนักหน่วงฮะ เพราะเราโหดมาก อีช เรียบร้อย <laughs> เขาเราค่อนข้างโหดเลย <laughs> โอเคก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับเกม Brotato ก็เป็นเกมที่สนุกดีนะฮะโอเคสำหรับเกม Brotato ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ฮะเดี๋ยว part หน้าเราค่อยมาต่อกับไอตัวอื่นกันต่อฮะเดี๋ยว part หน้าจะเป็นตัวอะไรก็เดี๋ยวค่อยไว้คุยกันคราวหน้ากันสำหรับวันนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ